หน้าแก่กว่าวัยทำยังไงดี เอาเซลล์ชั้นไขมันบนหน้ามาให้ดูกันเลยค่ะว่าควรจะมีตรงไหนบ้าง ควรจะเติมตรงไหน ควรจะกระชับส่วนไหนบ้าง คนที่ไขมันขาดหายนะคะ พอไม่มีไขมันแต่ละส่วนเหล่านี้ทำให้หน้าดูแก่ เพราะส่วนนี้หายไป เช่น ไขมันส่วนนี้ขมับก็ขมับตอบ ตรงนี้ก็แก้มตอบ ตรงหน้าแก้มหายไปทำให้หน้าเราดูทรุดดูโทรม midface หายนะคะ หรือว่าไขมันเนี่ยมันร่วงลงมาอยู่ตรงนี้ทำให้เกิดความหย่อนคล้อยแล้วก็ดูหน้าแก่ ควรจะมี jawline แล้วก็แก้มที่ยกกระชับก็จะดูหน้าเด็ก ทีนี้เราจะแก้ได้ยังไงบ้างนะคะ ไขมันบางส่วนที่ขาดหายแล้วเกิดการตอบเนี่ยเราจะเติมเต็มด้วยโปรแกรม filler โปรแกรม Biostimulator ขึ้นกับโครงหน้าใบหน้าของแต่ละคนอีกทีนึง แต่ถ้าแก้มตรงนี้นะคะที่มีความหย่อนคล้อยไม่กระชับ อันนี้โปรแกรมยกกระชับต้องเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Ulthera Thermage Morpheus ก็จะช่วยเก็บยกกระชับแก้มไขมันที่ห้อยย้อยลงมาตรงนี้ได้ค่ะ ใครอยากปรับรูปหน้าตรงไหนเติมเต็มแก้ไขหน้า